สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พบกันคลิปต่อมานะคะ วันนี้เราลงหลายคลิปนะคะ1คลิป2คลิป3คลิปนะคะ เราลงไปเรื่อยๆนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ วันนี้คลิปนี้จะเป็นผ้าดักแด้ผ้าซิ่นนะคะ1x2 เมตรมาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ มาใหม่มีแต่ลายสวยๆคัดเกรด A มาแล้วนะคะ ผ้ารุ่นนี้ปกติขายผืนละ900 บาท แต่วันนี้วรดามาจัดโปรให้ท่านเลยนะคะผืนนี้เพียง590ท่านดูดีๆนะคะ สินค้าแต่ละร้านแต่ละแบบไม่เหมือนกันนะคะ ท่านดูสินค้าเห็นไหมความละเอียดความงามต่างกันนะคะ วันนี้วรดาก็จะมาจัดโปรให้นะคะ จัดโปรนะคะ จากผืนละ700นะคะ เราจัดโปร590นะคะ เป็นผ้าดักแด้นะคะ ผ้าดักแด้เกรด A คัดมาแล้วเรียบร้อยไม่มีตำหนินะคะ ผ้าพวกนี้ดูเงางามนะคะ ผ้าดักแด้นะคะ ผ้าดักแด้ใยไหมสวยงามมากนะคะ ดูเงางามนะคะ ท่านดูผ้าแต่ละผืนท่านแลดูเลยนะคะ สวยนะคะ ผ้าแต่ละผืนแต่ละล็อตไม่เหมือนกันนะคะ สวยความงามแตกต่างกันนะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ590เท่านั้น หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ทักมาเลยนะคะ สุดๆเลยนะคะ590นะคะ หากพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เป็นดักแด้นะคะ ดักแด้ใยไหมสอดหลองนะคะ ตัวนี้ดักแด้ใยไหมสอดหลองท่านดูดีๆ เนื้อหนาเนื้อแน่นเลยนะคะ ท่านดูน้ำหนักดูดีๆนะคะ น้ำหนักสวยงามมากนะคะวรดาจัดโปรเรื่อยๆนะคะ สินค้าของเราสวยค่ะ อันนี้ทุกผืนนี้มาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ สินค้ามาวันนี้นะคะ สวยทุกผืนนะคะ ต่อมาเป็นผืนที่2นี้ก็โอเคนะคะ ผ้าไม่มีตำหนิผ้าคัดเกรดมาแล้วนะคะวรดาก็จัดโปรเหมือนกันนะคะ590 จากผืนละ750นะคะ จาก790นะคะ เราขายเพียง590นะคะ เราจัดโปรให้ท่านนะคะ สวยนะคะ ทุกผืนนะคะ งามมากนะคะ ทุกผืนงามเก๋นะคะ ทุกผืนเนื้อดีเลยนะคะ เนื้อดีนะคะ ผ้าแต่ละผืนวันนี้ดีมากนะคะ เราคัดเกรดมานะคะ ผ้าจะมีหลายกี่ทอหลายกลุ่มทำมานะคะ อันนี้590นะคะ จริงๆผ้ารุ่นนี้ต้องขายผืนละ900 700นะคะ เราขายเพียง590นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านอยากเอาไปฝากไปต้อนหรือไปให้พี่ให้น้องนะคะ ตอบแทนบุญคุณกันหรือให้ด้วย กัลยาณมิตรก็ได้นะคะ590นะคะ สินค้าของเราโอเค รับรองเลยนะคะ สินค้าของเราไม่มีตำหนินะคะ สินค้าของเราไม่ใช่สินค้าเหมา ไม่ใช่สินค้าที่แบบว่ารวมๆกันมานะคะ เราคัดมาแต่ละผืน ท่านดูดีๆนะคะเห็นค่ะ สวยงามมากนะคะ590เนาะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายแท้แน่นอนเลยนะคะ เรามาจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ590นะคะ ต่อมาท่านดูผืนนี้นะคะ ยิ่งงามนะคะ อันนี้เป็นชมพูระอ่อนนะคะ ดักแด้ใยไหมนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมาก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 ดักแด้ใยไหมนะคะ ทางพื้นทางเชิงนะคะดูนะคะเนื้อนิ่มละเอียดอ่อนนะคะดักแด้ใยไหมอันนี้เป็นเกรดคัดแล้วมาแล้วนะคะ590เท่านั้นเราจัดโปรให้ท่านเลยสีสวยหวานมากนะคะเราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะสวยแท้แน่นอนวันนี้เรามีกิ่งพร้อมขายวันนี้เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะพิเศษ590 บาทจากพื้นจาก799นะคะ799หรือ900นะคะแต่เราจัดโปรให้ท่านทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ1คูณ2เมตรแต่2เมตรกว่าอยู่แล้วท่านดูดีๆนะคะผ้าแต่ละผืนยาวมากนะคะยาววรดาจะไม่ตัดออกวรดาจะให้ท่านไปเลยนะคะมันยาวมากนะคะเกิน2เมตรเยอะมากเลยนะคะแต่วรดาจะให้ท่านไปเลยนะคะ สินค้าของเราอันนี้ก็โอ้โหสีม่วงสวยค่ะ นี่ค่ะม่วงสวยนะคะม่วงเข้มนะคะตัวนี้งามมากนะคะเนื้อแน่นนะคะเนื้อแน่นนะคะสีคมชัดดูดีๆสีคมชัดไม่มีสีเลอะสีเลือนนะคะสีตามลายแท้แน่นอนนะคะ590วรดาจัดโปรให้ท่านเลยเพราะวันนี้เรามีสินค้าดีๆมาให้วันนี้เรามีสินค้างามๆมานะคะสินค้าของเราโอเคทุกผืนทุกอันทุกชิ้นสินค้าของเรามีแท้แน่นอนนะคะวันนี้เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะสุดๆๆนะคะจาก799เพียง590นะคะทุกผืนงามทุกผืนมีเสน่ห์ทุกผืนมีเอกลักษณ์ของเขานะคะสวยแท้แน่นอนเลยนะคะวันนี้สวยค่ะสวยแท้แน่นอนนะคะสวยจริงๆวันนี้เรามีเฮอีกแล้วนะคะมีเฮอีกแล้วนะคะเรามีเฮอีกแล้วนะคะสวยนะคะ590นะคะผ่านไปแล้วนะคะ โอเคตัวนี้ก็สีหวานหวานหวานนะคะหวานสวยงามมากนะคะนี่ค่ะโอ้ยเลิศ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 แท้แน่นอนเลยนะคะโอ้โหดูนะคะแต่ละผืนแต่ละลายเห็นไหมคะแต่ละผืนแต่ละลายงามมากนะคะงามจริงๆแต่ละผืนแต่ละลายนะคะอันนี้ number 5นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจทักมาเลยหากท่านใดอยากได้ทักมาเลยเนาะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายเราจัดโปรสุดๆ590จาก799นะคะอันนี้ number 5นะคะสวยนะคะสวยผ้าดีไม่มีตำหนิผ้าดีงามแท้แน่นอนผ้าดีแท้แน่นอนนะคะตัวนี้ผ้าไม่มีตำหนิผ้าสวยนะคะผ้าคัดเกรดมาเลยนะคะสวยสวยงามมากๆเลยนะคะสวยงามมากๆนะคะในราคาพิเศษผืนนี้590 บาทนะคะ มาอีกแล้วผืนนี้โอ้โหสวยสวยสวยอันนี้เป็นผ้าผืนทั้งหมดนะคะ1คูณ2เมตรแต่2เมตรกว่าท่านดูลายดูเชิงนะคะท่านดูดีๆงามเกินราคานี่เงาวับเลยนะคะเงาเงาเงาผ้าของวรดาค่าคัดเกรดมาผ้าไม่มีตำหนิเงามากนะคะบางทีบางอันบางผืนนะคะบางกลุ่มที่ทอมาผ้าไม่เงาผ้าไม่งามสีเดียวกันก็จริงแต่ผ้าไม่สวยผ้าแตกต่างกันการทอการทำจะแตกต่างกันนะคะอันนี้ number 6นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ number 6วันนี้เรามาจัดโปรให้ท่านนะคะโปรสุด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 เลยนะคะสุดพิเศษให้ท่านเลยนะคะในราคานี้นะคะ 590 นะคะ สวยจริงๆนะคะ สินค้าของเราสินค้าคัดเกรดมาแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาว เห็นไหมคะ สวยแท้แน่นอนเลยนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวเนาะสินค้าของเราโอเคทุกผืนนะคะ ต่อมาเราก็จะมาสีนี้นะคะ อันนี้เคยมานะคะ แต่ว่าขายไปแล้วแต่คนละลายนะคะ แดงอ่ำนะคะ เห็นไหมคะ แดงอ่ำนี่ก็สวยเห็นไหมตัวนี้ ลึกนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ แดงอ่ำอันนี้ก็สวย ปกติแดงที่มาแต่มันจะสูงขึ้นทางบน แต่อันนี้มันลงมาข้างล่างมันจะตัดง่ายนะคะ เห็นไหมคะ ตัดผ้าสิ้นสวยงามมาก นิ่มนะคะ แดงอ่ำแดงเม็ดมะขามนะคะ แดงอ่ำแดงเม็ดมะขามตัวนี้สวยนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ งาม ดูผืนเต็มจริงๆก็สวย ท่านดู ยิ่งงามนะคะนี่เห็นไหมคะนี่ค่ะ ยิ่งงามเห็นไหมผ้าสิ้นนะคะ อันนี้เราก็จัดโปรเหมือนกันนะคะ จัดโปร590 บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้ number 7เนาะ พ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ สินค้าของเราสวย สินค้าของเรางาม สินค้าของเราไม่มีตำหนิ สินค้าของเราโอเค สินค้าเราถูกตรงปกนะคะ ในราคา 590 เท่านั้นนะคะ สุดๆให้เลยนะคะ สินค้าของเราสวยแท้แน่นอนนะคะ วันนี้เรามีแต่สินค้างามๆเนาะ อันไหนที่เราจัดโปรเราก็จัดโปรให้ตลอดอยู่แล้วนะคะ อันไหนที่ลดหลั่นได้เราก็ลดหลั่นไปเลยนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ อันนี้ผ้าดักแด้นะคะ ดักแด้ใยไหมเกรด A คัดมาแล้วนะคะ 590 เท่านั้น ท่านดูนะคะ ดูเชิงดูลายสวยงามมากแน่นอนเลยนะคะ สวยค่ะ 590 นะคะ มาอีกแล้วผืนนี้นะคะ ผืนนี้เป็นผืนสุดท้ายในคลิปนี้ ดูม่วงนะคะแต่ม่วงสไลด์นะคะสไลด์ 3T โทน ดูจริงๆนะคะ ดูงามๆนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สวยนะคะ ดูตาดูลายเลยนะคะ สวยจริงๆนะผ้าของเราแต่ละผืน ผ้าของเราแต่ละอันเห็นไหมคะ จัดโปรได้เลยนะคะ สินค้าของเราจัดโปรมาให้ อันนี้คือ number 8 นะคะ number 8 เนาะ คลิปนี้เราจะมีอยู่ 8 ผืนนะคะ เพราะเราจะทำเป็นคลิปเป็นคลิปออกมานะคะ สินค้าหากเราขายไปแล้ว เราก็จะเอามารวมกันให้ท่านนะคะ ท่านดู EP ให้ดี ท่านดู number ให้ดีนะคะ EP บางทีเราก็จับมารวมกันนะคะ เพราะว่าสินค้าของเราเราสามารถรวมกันได้ สินค้าของเราบางทีขายไปแล้วเราก็มารวมคลิปขอให้ท่านดูตาม EP แล้วดู number นะคะ บางทีอาจจะเป็นลายเดิม แต่ว่าเรามารวม EP นะคะ หรือลายเดิมที่เราสั่งทอมาใหม่ก็เป็นไปได้นะคะนี่ค่ะสวยนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ ผ้าแต่ละผืนแต่ละอย่างนะคะ อันนี้ไม่ใช่ว่าไม่พอนะคะ อันนี้คือ อันนี้เพิ่มมานะคะนี่เห็นไหมคะเพิ่มมาแถมมานะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะ งามงามแท้แน่นอนเลยเนาะสินค้าของเราโอเคนะคะทุกผืนนะคะ ทุกผืนกว้างยาวมากเลยนะคะ590เท่านั้นนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะผ้าของเราตรงปกตรงปกแน่นอนนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ โอเคนะคะวันนี้เราก็มาจัดโปรให้ท่านสุดๆนะคะจัดโปรผ้าดักแด้ผ้าซิ่นนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรามีแท้แน่นอนตรงหน้าปกนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามาได้นะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะกรุณาดู EP ให้ดีนะคะตอนนี้ EP ที่ 1,400 กว่าแล้วนะคะแล้วที่ยกคือ number นะคะท่านดูดีพักก่อนวรดาก็มีเสื้อมาลดราคาหลายอย่างมีเสื้อน้อยเสื้อใหญ่นะคะ เสื้อเล็กที่เพื่อนฝากมานะคะมาไลฟ์นะก็เกือบจะหมดแล้วนะคะเหลือไม่กี่ตัววรดาก็ลดหลั่นให้ท่านไปเพียงตัวละ500นะคะอยู่ที่คลิปต่างๆให้ท่านดูฟังราคาด้วยนะคะวรดาก็ไม่มีอะไรได้แต่เอาสินค้าดีๆงามๆแล้วก็ตรงหน้าปกนะคะขายตรงปกนะคะมาให้พ่อแม่พี่น้องวรดาจะขายของชัดเจนนะคะเพราะว่าวรดาเข้าใจนะคะว่าการที่เราซื้อสินค้าไม่ได้ตรงปกนี่ไม่สบายใจแล้วก็เสียใจมากๆเลยนะคะ คนเรานะคะซื้ออะไรก็อยากได้อันนั้นนะคะวันนี้เราก็ได้ทำดีที่สุดในสินค้าของเรานะคะ แล้ววรดาเรียนให้พ่อแม่พี่น้องนะคะขอเรียนย้ำนะคะสินค้าของวรดาโอนก่อนเท่านั้นวรดาจะไม่มีเก็บปลายทางนะคะทั่วไทยวรดาส่งรอบละ50 บาท หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดโอนเงินให้วรดาให้ส่งสลิปให้นะคะหรือถ้าท่านไม่มีไลน์ให้ท่าน add มาท่าน add ไม่เป็นโทรบอกวรดาหรือท่านไม่มีไลน์จริงๆให้ท่านโทรบอกวรดาจะตรวจเช็คนะคะวันนี้วรดาก็เรียนให้ท่านทราบนะคะมีลูกค้าท่านหนึ่งโทรมาหาวรดา เป็นผู้ชายนะคะบอกว่า สั่งของโอนเงินตั้งแต่วันที่21ทำไมไม่ได้ของสักทีวรดาก็บอกว่าท่านสั่งอะไรกันหนูคะอ้าวทำไมคุณจำไม่ได้คุณเอาเงินผมไปตั้ง 1,800 แล้วเขาบอกอุ้ยท่านบอกเอา 1,800 อะไรหนูไม่ได้เคยเอาเงินท่าน 1,800 นะคะท่านส่งกับใครโอนให้แล้ววรดาก็บอกว่างั้นขอดูสลิปหน่อย บอกว่าไม่มีสลิปวรดาก็งงอ้าวถ้าซื้อของกับวรดาต้องมีสลิปทุกคนนะคะพอดีท่านก็เลยบอกว่ามีไลน์กันแล้ววรดาก็ยืนยันว่าถ้ามีไลน์ก็ส่งลงไลน์ให้วรดาสิส่งลงไลน์มาเลยท่านบอกว่ามีแต่วรดาหาไลน์ไม่มีพอดีวรดาก็เลยเอาเบอร์ที่ท่านโทรมา add ไลน์ก็ add ได้ขึ้นชื่อของท่านเหมือนกับที่ท่านเธอบอกนะ ก็เลยคุยในไลน์ท่านก็โวยวายว่าเราไม่ส่งของให้ก็เลยถามว่าท่านส่งสลิปมาเลยถ้าท่านโอนให้วรดาจริงๆอ่ะ ส่งมาเลยพูดแบบอึกอึกอักอักว่าอ้าว แล้วทำไม จะให้ส่งสลิปก็เลยบอกว่าต้องส่งค่ะถ้าท่านมั่นใจว่าท่านซื้อกับวรดาต้องส่งเพราะวรดาจะจัดให้ทุกคนไม่เกินวันหนึ่งหรือ2 วัน คิดไปคิดมาอุ๊ยบอกว่า ขอโทษครับ ผมจำผิดไม่ใช่ร้านของคุณวรดาเป็น ลันดา วรดาก็งง เป็นลันดาขอโทษครับวรดางงเท่าเดียวนี้เลยนะคะว่าคนเรามาแบบไหน มาแบบไหนมารูปแบบไหนวรดาก็งงเหมือนกันก็ขอโทษง่ายๆแบบว่าขอโทษครับ ผมจำร้านผิดบอกชื่อร้านไลยาไลยาเออใช่ชื่อบอกว่าชื่อร้านไลยา ก็คุณตอบว่า ขอบคุณค่ะวรดาก็ถามปีขอบคุณนะวรดาส่งสินค้าให้ดูไหมว่าวรดาท่านเอาผืนไหนผืนไหนผมไม่รู้ผมไม่รู้บอกมีตอบแบบมีเงื่อนงำวรดาก็ยืนยันอย่างเดียวต้องส่งสลิปให้ถ้าท่านโอนมาต้องมีสลิปวรดาต้องคุยกับท่านเยอะกว่านั้นวรดาไม่เคยใช้คำว่าขอบคุณค่ะคำเดียวต้องส่งสินค้าให้ดูพูดคุยกันตรงเป๊ะนะคะอันนี้ก็วรดาก็ไม่ได้บอกว่าท่านเหมาเอานะคะว่าซื้อกับวรดานะคะแต่วรดาก็สงสัยว่า ท่านจะมาแบบไหนเราก็ไม่รู้พอบอกให้ยืนยันว่าเอาสลิปมาก็เงื้องักพูดไม่ออกแล้วพอสักหน่อยพอวรดา add ไลน์ได้วรดาบอกว่าให้เข้าไลน์มาก็บอกว่าเข้าแล้วไม่มีไลน์เป็นไปไม่ได้ถ้าวรดา add ต้องเข้ามาท่านก็ดูเป็นบอกร้านไลยา ก็เลยงงก็ท่านก็บอกอยู่ว่าขอโทษนะขอโทษผมขอโทษก็เลยโอเคค่ะไม่เป็นไรวรดาเป็นคนที่ถูกต้องและชัดเจนนะคะถ้าสิ่งไหนไม่ใช่วรดาไม่เอาสิ่งไหน ที่วรดาไม่ได้เอาวรดาก็จะยืนยันหาหลักฐานมายืนยันว่าท่านส่งมาจริงไหมซื้อสินค้าอะไรกับวรดาเพราะทุกคนถ้าซื้อสินค้ากับวรดา ก่อนที่วรดารับเงินวรดาต้องส่งสินค้าให้ท่านดูก่อนท่านจะมีรูปมีภาพสินค้าทั้งหมดนะคะยืนยันแล้วคำของวรดาไม่มีคำว่าขอบคุณคำเดียวต้องอธิบายให้ท่านเข้าใจในเนื้อหาที่ท่านซื้อเสื้อตัวไหนกางเกงตัวไหนส่งวันไหน แบบนี้ทุกครั้งนะคะอันนี้เราก็พูดมาให้เป็นแบบวิทยาทานนะคะให้ไอคนอื่นๆนะคะที่แบบมีคนมาทักท้วงว่าโอนเงินให้โอนเงินให้เราก็ต้องขอสลิปมาอันนี้คือชัดเจนนะคะว่าขอสลิปมาถ้าโอนให้เราจริงๆต้องขอสลิปถ้าไม่มีสลิปท่านต้องโทรบอกเราตอนที่ท่านโอนเราก็รู้ค่ะว่าเงินเราจะเช็คได้ไงว่าเงินเราเข้านะคะอันนี้คือวรดาก็เล่าให้ท่านฟังเท่านั้นนะคะขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาขอบพระคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาใน YouTube ของวรดานะคะที่ท่านกดไลค์กดแชร์ให้ก็ไม่เคยลืมพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ